สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถา อิติปิโสบัวบาน หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติ เป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มาก หมั่นสวดหรือฟังเป็นประจำ ชีวิตจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีตกต่ำ มีโชคลาภ เงินทอง ไหลมาเทมาดังสายน้ำ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อิติปิโสภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะพะโธ อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อิติปิโสภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะพะโธ อิติปิโสภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อิติปิโสภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา Savāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Savāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Savāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Savāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Savāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ นามะรูปัง ทุกขัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนิจจัง สะวาสุ นามะรูปัง อะนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะภะโธ อิติปิโส ภะคะวา มะอะอุ ทุกขัง กุสลาธัมมา อะกุสลาธัมมา อิติปิโส ภะคะวา อุอะมะอุ อะนัตตา ทุกขา อะทุกขาธัมมา สะวาสุ Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ aniccaṃ, svāsu. Nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhato. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, Adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivākhabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivākhabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivākhabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivākhabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, Adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhado. Itipi so bhagavā. Ma a u, dukkhaṃ. Kusalā dhammā, akusalā dhammā. Itipi so bhagavā. U a ma u, anattā dukkhā, adukkhā dhammā. Svāsu nāmarūpaṃ dukkhaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ aniccaṃ. Svāsu nāmarūpaṃ anattā. Arahaṃ sammā tivāgabhado.